นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่เขาก่อน สัก 20 บาทครับ เจอพี่เขานานแล้วแหละ ให้พี่เขาประจำ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่เขาก่อน ทำอะไร เอาตังค์อะ ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เขา ดูนะครับ พี่เขาทำอะไรอ่ะ พี่เขาทำอะไร พี่เขาทำอะไรอ่ะ ดูนะ เห็นพี่เขาตั้งนานแล้วนะ เห็นพี่เขานานนานมาแล้วนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่เขาก่อน สัก 20 บาทครับ เจอพี่เขานานแล้วแหละ ให้พี่เขาประจำ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่เขาก่อน ทำอะไร เอาตังค์อะ ครับ เดี๋ยวพี่เขา พี่เขายืนน่าสงสารนะ พี่เขาทำอะไรไม่รู้ มือดูดิ มือพี่เขาห่ออยู่นะ ดูนะครับ พี่เขาทำอะไรอ่ะ พี่เขาทำอะไร พี่เขาทำอะไรอ่ะ ดูนะ เห็นพี่เขาตั้งนานแล้วนะ เห็นพี่เขานานนานมาแล้วนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่เขาก่อน สัก 20 บาทครับ เจอพี่เขานานแล้วแหละ ให้พี่เขาประจำ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่เขาก่อน ทำอะไร เอาตังค์อะ ครับ เดี๋ยวพี่เขา พี่เขายืนน่าสงสารนะ พี่เขาทำอะไรไม่รู้ มือดูดิ มือพี่เขาห่ออยู่นะ ดูนะครับ พี่เขาทำอะไรอ่ะ พี่เขาทำอะไร พี่เขาทำอะไรอ่ะ ดูนะ เห็นพี่เขาตั้งนานแล้วนะ เห็นพี่เขานานนานมาแล้วนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่เขาก่อน สัก 20 บาทครับ เจอพี่เขานานแล้วแหละ ให้พี่เขาประจำ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่เขาก่อน ทำอะไร เอาตังค์อะ ครับ เดี๋ยวพี่เขา พี่เขายืนน่าสงสารนะ พี่เขาทำอะไรไม่รู้ มือดูดิ มือพี่เขาห่ออยู่นะ